โรงเรียนบ้านกระบูน โรงเรียนหลังเขาแห่งความสุข สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา เขต 1 เครือข่ายสถานศึกษาที่ 25 ดอนมดแดง 2 ท่าเมือง เหล่าแดง ประกอบไปด้วย โรงเรียนบ้านเหล่าแดง โรงเรียนบ้านค้อ โรงเรียนบ้านท่าศิลา โรงเรียนบ้านกระบูน โรงเรียนบ้านโอดนาดี โรงเรียนบ้านสว่างโนนสว่าง โรงเรียนบ้านท่าเมือง โรงเรียนบ้านยางกระเดา โรงเรียนบ้านท่าลาดหนองหล่มยางนกหอ โดยมีประธานกรรมการเครือข่ายสถานศึกษาที่ 25 ดอนมดแดง 2 ท่าเมือง เหล่าแดง เลขานุการ นายกองมณีอุดมแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระบูน ข้อมูลทั่วไปโรงเรียน ตั้งอยู่ที่ บ้านกระบูน หมู่ที่ 3 ตำบลเหล่าแดง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี ระดับที่ทำการเปิดสอน ชั้นก่อนประถมศึกษา ได้แก่ อนุบาล 2 และอนุบาล 3 ระดับชั้นประถมศึกษา ได้แก่ ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 103 คน จำนวนข้าราชการครู 5 คน แบ่งเป็น ชายจำนวน 2 คน หญิงจำนวน 3 คน จำนวนบุคลากรสนับสนุน 5 คน แบ่งเป็น ชายจำนวน 1 คน หญิงจำนวน 4 คน โรงเรียนหลังเขา โรงเรียนบ้านกระบูน ที่ตั้งอยู่ที่หลังอำเภอ ใกล้เคียงส่วนกลาง แต่ไม่ได้เป็นที่สนใจ โรงเรียนจึงได้พัฒนาให้เป็นโรงเรียนหลังเขาแห่งความสุข โดยยึดหลัก 3 พ 3 จ.
3 พอ พอเพียง ภูมิใจ เพิ่มความสุข 3 จอ ใส่ใจ เข้าใจ ให้กำลังใจ เพื่อให้โรงเรียน วัด บ้าน และชุมชน ร่วมมือกันพัฒนา ให้โรงเรียนบ้านกระบูน เป็นโรงเรียนหลังเขาแห่งความสุข โรงเรียนบ้านกระบูน ได้บูรณาการ การเรียนรู้ที่หลากหลาย กลุ่มสาระการเรียนรู้เข้าด้วยกัน และมีความสุขในการเรียนรู้มากกว่าในห้องเรียน
Shoulder. Head. Shoulder. Head. Nose. Mouth. Okay, so today we are going to know what is my lunch menu today. Do you know what it is? What are we going to have for lunch today? Louder, what is it? In English, we called it fried rice. อ่ะพร้อมกันค่ะ fried rice ไม่ดังเลย fried rice. Very good. In Thai, we call fried rice as ข้าวผัดนั่นเองนะคะ Besides, we also have fruit. Fruit for today is, what is it? What is it? Papaya. เอาใหม่เอาใหม่ papaya. อันนี้ก็คือผลไม้ใช่ไหม มีอีกค่ะ มีอีก Another one is, oh, very good. อ้าว พูดดังกว่านี้ <laughs> The last one, the last one. We are going to eat this guy too. What is it? แตงกวาไม่ใช่นะคะ เราเรียกว่า cucumber. Cucumber. ไหนห้องไหนเสียงดังที่สุดเราตักข้าวให้ก่อนเลยนะคะ Cucumber แปลว่าอะไร โอเคนะคะ อ่ะ ก็เมนูวันนี้คือข้าวผัดใครจำได้นะข้าวผัดเรียกว่าอะไร Fried rice ข้าวผัดอีกรอบนึงค่ะ fried rice.
이거 알아요? 이거 알아요?
โรงเรียน 5 ภาษา
우유. 우리가
ภาษาเกาหล
답을 이야 기하겠습니다.
ี
얘들아, 준비됐습니까? 네, 선생님이도 준비될 거예요. 자, 다들
ภาษาจีน
完了吗？看看吧。嗯。哦，你说的对啊。
ภาษาเขมร
ใช้คำว่าจุมเรียบชัว หนึ่งสองสามหัวเราเป็นเด็กเราไหว้ผู้ใหญ่หนึ่งสองสาม ไม่ใช่จุมเรียบชัวหนึ่งสองสาม
ภาษาอังกฤษ ไทย โรงเรียนบ้านกระบูนได้ออกแบบเครื่องเล่นสนาม เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเล่นให้เป็นการเรียนรู้
โอ้ดีมากเลยเก็บไว้เอาไปเก็บอีก
ที่เรียกว่า Play and Learn
บ่ลื่นเอาลื่นลงมาเลย คุณทำชันมากมันจะลื่นเร็วเดี๋ยวหัวจะทิ่ม ไม่เอา เอา มาทีเดินข้ามมาสิเดินมาสิ ค่อยเดินทีละคน เดินข้ามไปเลยครับ เดินข้ามไปทีละคน
โรงเรียนบ้านกระบูนเป็นโรงเรียนนำร่อง ในโครงการอาสาสมัครการศึกษาประจำหมู่บ้าน หรือ อสสม.เป็นโครงการที่นำบุคลากรทางการศึกษาที่มีจิตอาสา ช่วยจัดการเรียนการสอนให้มีความสอดคล้องกับเนื้อหา และตรงตามความต้องการศักยภาพของผู้เรียน อาสาสมัครการศึกษาประจำหมู่บ้าน อสสม ประวัติครูไพรินทร์ ทองนิ่ม เป็นข้าราชการบำนาญ ปัจจุบันมาปฏิบัติหน้าที่เป็นอาสาสมัครการศึกษา ประจำหมู่บ้านกระบูน ปีการศึกษา 2565
ที่ป่าแห่งหนึ่งมีพญาสัตว์สองตัวอาศัยอยู่ในถ้ำเดียวกัน พญาสัตว์ตัวหนึ่งคือพญาราชสีห์ พญาสัตว์อีกตัวหนึ่งคือพญาเสือโคร่ง พญาสัตว์ทั้งสองเป็นเพื่อนรักกันมักจะออกล่าสัตว์มากินด้วยกันเสมอ ต่อมาหมาจิ้งจอกตัวหนึ่ง เข้ามาขออาศัยรับใช้พญาสัตว์